การเปลี่ยนชื่อเบอร์ dtac เติมเงิน กรณีเป็นชื่อคนอื่นเป็นชื่อเรานะครับทำได้ด้วยตนเองนะครับ กดเข้าตามที่เว็บไซต์ตามที่ระบุนะครับ และกดตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลนะครับ ใส่เบอร์ลงไปนะครับ เพื่อรอรับรหัส OTP ครับ ตรวจสอบครับว่า 4 ตัวท้ายตรงกับเลขบัตรเราหรือไม่ ถ้าไม่ตรงกดแก้ไขได้เลยนะครับ ใส่เลขบัตรประชาชนชื่อนามสกุลเราลงไปนะครับ ถ่ายรูปบัตรประชาชนและรูปหน้าตรง และกดถัดไปครับ กดยอมรับและกดยืนยันนะครับ ขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยครับ ลองไปทำตามกันดูนะครับ ไม่ยากครับ ขอบคุณครับ